ดูกันต่อนะฮะสำหรับเรื่องราวของน้องเจ้านายที่บอกว่าแฮปปี้มาก ๆ ที่ได้เห็นคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยมาอยู่ร่วมเฟรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
คือเราก็ทราบกันดีนะฮะว่าแบบอ่าโอเคเขาก็มีอะไรกันนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเจ้านายเนี่ยเขาก็ได้เฟดตัวจากวงการบันเทิงไปนานเลยนะครับ ล่าสุดคัมแบ็กเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าก่อนหน้านี้รู้สึกกดดัน แล้วก็สูญเสียความเป็นตัวเองก็เลยขอพักไปแป๊บหนึ่งเฟดออกไปก่อนเพื่อไปทบทวนตัวเอง
อืม
ทางด้านพ่อเจแล้วก็แม่ปิ่นเนี่ยก็คอยให้คำปรึกษาอยู่เสมอนะครับ ตอนนี้กลับมาลุยงานเต็มที่ ก่อนหน้านี้ครอบครัวก็มีการรวมตัวฉลองวันเกิดแม่ปิ่นไงก็รู้สึกแฮปปี้มากนะครับ ส่วนเรื่องความรักของตัวเองอยากให้เป็นไปตามธรรมชาติ หลายคนแซวเรื่อง
น่ารักนะว่าเราลงรูปคู่กันเนาะ
ลงรูปคู่กับแฟนสาวครับผมเขาบอกว่าลงให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจ ส่วนตัวก็คอยแนะนำอีกฝ่ายสำหรับวิธีการรับมือกับวงการบันเทิง
อืม
ผมแค่รู้สึกว่าไอ้ไอ้โตเร็วมันดีแล้ว <laughs> แต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนอัดแน่นๆมาตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกบางทีมันบางอย่างมันตกหล่นแล้วก็อยากจะเป็น พยายามเป็นมนุษย์ให้มันดีๆหน่อยอ่ะคุยครับใช่เขาเขาก็เขาก็พยายามให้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 ลูกๆทั้งสามคนเจอเจอทางของตัวเองแหละผมก็ว่ามันก็เป็นเวของมัน แล้วก็ผมอาจจะเริ่มเร็วด้วยแหละมันเลยมันเลยคิดเยอะไปหน่อยก็เลยช็อตๆไปแป๊บแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเจอทางแล้วว่าอ๋อในยุคนี้มันต้องมันต้องเป็นยังไงแล้วก็สองยุคก็มาร่วมมือกันมันก็มันก็ทำงานได้ดีก็ดีอยู่ดีครับผมว่ามันดีแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรถามทำไมเนี่ยก็ให้มันธรรมชาติผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมก็มันก็ไม่ได้หลบซ่อนๆอะไร ก็ให้เห็นแต่แต่เลี้ยงหลายรอบเพราะวันเกิดแม่แม่แม่เป็นคนชอบฉลอง เฮ้ยเจอกันอยู่ที่บ้านเรื่อยๆใช่ใช่อยู่บ้านเดียวกันไม่มีอะไรใช่แล้ว